กับสบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านพบพ้อกันคือเก่าพี่น้องส่องสาวบัวไลพี่น้องก็สวัสดี เอฟ ซี บ่ฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าอยู่ต่างประเทศเนาะพี่น้อง พบพ้อกันคือเก่าพี่น้องเอ้ย พบพ้อกันยามเช้าๆพี่น้อง ส่องสาวบัวไลบ่ได้ไปไสมื้อนี้ พักผ่อน พักผ่อนบ่ได้ไปไสเด้อพี่น้อง ตอนเช้าๆ <coughs> เราก็อาบน้ำแล้วพี่น้องเอ้ยอากาศก็ ยามมื้อเช้าก็สิเย็นๆสิแบบ เย็นๆผู้ดี บ่หนาวบ่ร้อนพี่น้องเอ้ยเข้ากับบรรยากาศเลยพี่น้องเอ้ย อาบน้ำยามมื้อเช้าแข็งแรงดีพี่น้องเอ้ยเขาเจ้าว่า เฮาก็ก่อนอื่นก็ขอบคุญขอบคุณเนาะ เอฟ ซี ทุกท่านที่อั่น แสดงความยินดีที่ว่าสาวบัวไลมีน้องบางคนก็ถามเอ้า มีน้องตอนใด <laughs> สาวบัวไลมีแต่เฮิงแล้วแต่บ่ทันได้เกี่ยวข้าวแล้วเนาะ ก็ขอบคุณขอบคุณเนาะทุกคำอวยพร แล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านยังยังฮักยังแพงกันคือเก่ายัง ให้กำลังใจคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> ยามมื้อเช้าคออยากแห้งพี่น้องเอ้ย ยามมื้อเช้านะ เมื่อวานนี้ไปหาหมอ วานนี้ไปหาหมอเมื่อวานนี้พี่น้อง ไปหาหมอ กับพ่อเจยเข้าในเมือง อัน ตอนแรกว่าสิไปโรงหมอ แต่ว่าโรงหมอ โรงหมอนั้น เพิ่น แบบว่าแออัดแล้วก็เราก็บ่อยากไป ไปอั่นกลุ่มเสี่ยงปานใดพี่น้องเพราะว่าเราก็ย้านหั้นนะ อีกอย่างเราก็บ่ได้ฉีดวัคซีนอีกอย่างเราก็ อั่นคน ถือพา <coughs> ถือพาแล้วเราก็บ่อยากไปบ่อยากไปกลุ่มเสี่ยง ก็เลยไปคลินิกเอา <coughs> ก็เลยไปคลินิก ไปคลินิกไวกว่าพี่น้อง ค่าเอ็กค่าหยังก็ประมาณสองร้อยกว่าบาทนี่แหละ <coughs> คอแห้ง พี่น้องเราสิมาบอกพี่น้อง ตอนตอนตอนแรกน่ะเพิ่นเอ็กเบิ่งเพิ่นเอ็กโกเบิ่งน่ะตอนแรกเราก็ตกใจหั้นแหละว่าอ้าว <coughs> พี่น้องเอ้ย ตกใจจนว่าโหพี่น้องเอ้ย ตกใจเพราะว่าหยัง เพิ่นว่า อัน บ่ให้เฮ็ดเวียกหนัก เดี๋ยวลูกสิออกออกก่อนกำหนดเพิ่นว่า <coughs> โอ้ยคอแห้งดิพี่น้องเอ้ย กินน้ำไปแล้ว แต่ว่ายังคอแห้ง เพิ่นว่า ลูกเจ้าคืออ่อยแล้วเพราะว่า ลูกห้าเดือนคืออ่อยแล้วเพราะว่า ห้าเดือนกว่าๆปกติเนี่ย ลูกอ่อยนะประมาณเจ็ดเดือนแปดเดือน พอเดือนที่เก้าเพิ่นสิคลอดเนาะ <coughs> แน่ เฮาก็ตกใจ ตกใจอ้าว กะกะพออัลตราซาวด์เบิ่งแล้วเฮาก็เห็นว่าหัวหัวลูกอ่อยเนี่ยเริ่มอ่อย เพิ่นว่า เพิ่น <coughs> เพิ่นเลยบอกว่า อ้าวลูกเจ้าคืออ่อยแล้ว จักเดือนเลย แล้วก็เพิ่นก็ไปคำนวณเบิ่งว่าจักเดือนเลยนะพี่น้อง เพิ่นเลยว่าห้าเดือนกว่าอ้าวเพิ่นก็ตกใจว่าห้าเดือนกว่าลูกเจ้าคืออ่อยแล้วบ่แม่นเจ้าเฮ็ดงานหนักบ่เพิ่นว่าเฮ็ดเวียกหนักบ่เพิ่นว่า สาวบัวไลก็คือว่าบ่ได้เฮ็ดเวียกหนักปานใดแต่ช่วงช่วงเกี่ยวข้าวน่ะแต่ว่าช่วงเกี่ยวข้าวน่ะไปขนข้าวเด้พี่น้องพอปั่นข้าวแหน่ขนข้าวยกยกก็ยกหนักแหน่พี่น้องเอ้ยพวกเฮาก็บ่มีคนเนาะ เฮาก็ เฮ็ดเวียกหนักช่วงนั้น ช่วง ตั้งใหม่ๆแต่เฮาก็รู้สึกแหละว่าเออเฮา เฮาเฮามีน้องหั้นนะ เฮามีน้องแล้วก็รู้ตัวว่าเฮามีน้องแต่ว่ามันจำเป็นพี่น้องเอ้ย เฮาก็ตั้งแต่อันท้องคน คนทำอิฐนะท้องน้องเจ้ยน่ะนะก็ ก็ปกติก็บ่ได้บ่ได้เป็นพี่น้องเอ้ย ก็แข็งแรง <coughs> ก็แข็งแรงดีแล้วเพิ่นก็ถามว่าไปเฮ็ดเวียกหนักก็ก็เฮ็ดเวียกอยู่แต่หลังๆมานี่ก็บ่ได้เฮ็ดดอกพี่น้องเอ้ยบ่ได้เฮ็ดเวียกหนักแต่ว่าการไปเนาะการไปก็มีส่วนเพิ่นว่าอย่าว่าเฮานั่งรถหลาย ขี่รถมอไซค์นี่แหละเพราะว่ากระทะกระแทกหั้นนะพี่น้องกระทะกระแทกเพราะว่าถนนหนทางเฮาก็ เป็นถนนลูกรังมีคุ้มมีบ่อหั้นนะพี่น้องบ่แม่นกับถนนแบบว่า ทางดำหั้นนะเพิ่น เพิ่นว่าระวังเด้อเพิ่นว่า ระวังคลอดอันก่อนกำหนดเด้อเพิ่นว่าอ้าว เพราะว่าเฮานะมันมันมัน มันมีอยู่แล้วเพราะว่าน้องมีนะเพิ่นเพิ่นเพิ่น คลอดก่อนกำหนดเจ็ดเดือนน้องมีนะ เจ็ดเดือนแต่ว่า เพิ่นว่ามีกรรมพันธุ์บ่ว่าอันมีคนคลอดเจ็ดเจ็ดเดือนบ่เพิ่นว่า ก็มีแหละหลานผู้ใหญ่ว่ะ ก็เลยบอกเพิ่นว่าหลานผู้ใหญ่เนี่ยคลอดเจ็ดเดือน ระวังแหน่เด้อเพิ่นว่าบ่ให้ยกของหนักบ่ให้เฮ็ดเวียกหนักก็ ก็สิระวังเอาบัดนี้ <laughs> ก็เพราะว่าเฮาเฮาเคยเฮ็ดเวียกหนักเฮ็ดของหนักแหละ มันก็สิเจ็บๆเจ็บหน่วงๆนะพี่น้อง เพิ่นก็เว้าอยู่ว่าถ้าเฮาเฮ็ดเวียกหนักเฮ็ดยกของหนักแล้วมันสิเจ็บเด้อพี่น้องแม่นเพิ่นว่า มันสิเจ็บมันสิหน่วงๆเด้อเพิ่นว่าก็แม่นอีหลีพี่น้องก็เฮาก็สิ นับปานนี้เฮาก็สิระมัดระวังเอา <coughs> ต่อไปนี้เฮาก็สิบ่ได้ค่อยไปไสบัดนี้เฮาก็สิ ดูแลสุขภาพเจ้าของเพื่อลูกเพื่อ <coughs> สุขภาพตัวเองแหน่เพื่อลูกในท้องแหน่เนาะเพราะว่าเพื่อเฮาสิได้มาเนี่ยบ่แม่นของง่าย เฮาก็ถามาตั้งว่าเฒ่าเจ้ยสิบ สิบปีกับ จักเดือน เพราะว่าเฒ่าเจ้ยเดือนเกิดเดือน เดือนเดือนหยังพี่น้องเดือนเดือนสิบเดือนสิบไทยนี่แหละวันที่ยี่สิบเนาะ ก็ผ่านมาประมาณเดือนปลายแหละเดือนปลายสองเดือนแหละพี่น้องเอ้ย ถ้าเจอกันดิ สิบปีกับสองเดือนนี่แหละ เฮาหากับ หากับแม่มันมีน้องอีก เพราะว่าอายุเฮาก็สามสิบกว่าแล้วเนาะ สามสิบเอ็ดแหละ <coughs> เฮาก็ตั้งใจว่าเฮาอยากมีแต่แต่โดนแหละแต่ว่าเพิ่นยังบ่มาหั้นนะ เฮาเฮาก็เลยว่าผู้หญิงหรือผู้ชายก็เอาหั้นนะคะแนนคะแนนเพิ่นมาเกิดนำเฮา แต่ว่าเพิ่นมาเกิดแล้วเฮาก็ ดูแลสุขภาพเจ้าของเนาะหมอหมอห้ามเด็ดขาดว่าให้ห้ามเฮ็ดเวียกหนักแล้วก็ห้ามแบบว่าขี่รถ ไปไกลหั้นนะพี่น้องขี่มอไซค์นี่แหละห้ามขี่รถไปไกลนะระวังสิคลอดก่อนกำหนดเพิ่นว่า เฮาโอ้ พอมาคิดโอ้ความตั้งใจเฮาเนาะเพราะว่าเฮาอยากได้มาแต่โดนแหละนะ อยากได้มา เป็นสิบปีรอรอมาสิบปีเนาะเฮาก็อยากได้ แต่เฮาก็สิบัดนี้แต่เฮาก็สิบ่ได้ไปไสก็ไปอยู่ก็ไปเล็กๆน้อยๆพี่น้อง แต่เฮาก็สิบ่ได้เฮ็ดเวียกหนักคือเก่าหั้นน่ะ เฮาก็ดูแลตัวเองเอา เฮาก็ตกใจแหละตอนเพิ่น ตอนเพิ่นนั่นมานะ ท้วงเฮาครั้งแรกเนาะว่าอ้าวลูกเจ้าคือหันหัวแล้วอ้าว ระวังคลอดก่อนกำหนดเด้อแฮงตกใจไป <laughs> แฮงตกใจพี่น้องเพราะว่าเฮาความตั้งใจของเฮาเฮาอยากมีอยู่แล้วเนาะ ว่าอยากมีบ่หลายก็คนหนึ่งสองอีกสองคนนะพี่น้องเอ้ย <coughs> เจ้าเจ้ยแล้วก็น้อง น้องผู้นี้แหละ บ่หลายก็จะสองคนเนาะ ผู้หญิงผู้ชายเฮาก็เอาเพราะว่าเฮาเพื่อ คันมีผู้เดียวผัด เพิ่นผัดบ่มีหมู่หั้นนะ เพราะว่าท้าวเจ้ยกับพ่อเจ้ยกับพ่อพ่อเพิ่นน่ะก็มักเด็กน้อย มักเด็กน้อยพี่น้องเอ้ย ผลตรวจพี่น้องเอ้ย ถือพาได้ยี่สิบสองอาทิตย์กับสามมื้อ คาดคะแนนคาดคาดไว้ว่าว่าสิคลอดมื้อใดเนาะ เพิ่นว่าวันที่เก้าเดือนห้าปีสองพันยี่สิบสองพี่น้องเอ้ย <coughs> บ่ให้เฮ็ดเวียกหนักเพิ่นว่าห้ามเด็ดขาดเพิ่นว่า นั่นแหละหมอสั่งห้ามพี่น้องเอ้ย สั่งห้ามให้เฮ็ดเวียกบ่ให้เฮ็ดเวียกหนัก แล้วก็ บ่ให้นั่งรถหลาย บ่ให้นั่งไปไสมาไสนั่นพี่น้องเอ้ยเพราะว่าไปทางกงทางไกลก็บ่ไปซะเพิ่นว่า เพิ่นว่าอีกจักประมาณ อัน หกหกเดือนหรือว่าเจ็ดเดือนเจ็ดเดือนกว่าๆจังมาเอ็ก เอ็กเบิ่งเพิ่นว่า อัลตราซาวด์เบิ่งไหมเพิ่นว่า เฮาก็สิระมัดระวังเอาเจ้าของหั้นแหละ <coughs> อันนี้ใบตรวจเพิ่นพี่น้อง แต่ว่าเราเป็นภาษาอังกฤษเราก็อ่านบ่เป็นเนาะพี่น้อง เฮารู้แต่ว่าน้ำหนัก น้ำหนักของของน้องนะ คือว่าโลกว่าๆนี่แหละพี่น้อง โลกว่าๆนี่แหละ มีแต่เพิ่นเว้ามื้อนะแต่เป็นภาษาอังกฤษเบิดพี่น้อง เราอ่านบ่เป็นเลย พู้นแหละถ้าเบิ่งเดือนห้าพู้นแหละพี่น้องจั่งสิเห็นหน้าน้อง เราก็สิระมัดระวังให้เพิ่นว่าให้บำรุงเอาเจ้าของเองแล้วก็ ให้ ดูแลสุขภาพเจ้าของบ่ให้เฮ็ดเวียกหนัก สั่งห้ามเลยเพิ่นว่า พอเจอเพิ่นว่าโอ้เพิ่นว่าแนวนี้ก็บ่ให้เฮ็ดหยังเลยแหละ <laughs> เพิ่นว่า บ่ให้เฮ็ดหยังเลยเพิ่นว่า เพราะว่าความตั้งใจของ ของของพ่อของแม่อยากได้ลูกอยากได้ลูกแฮง อยากมีลูกเพราะว่าสิบปีเนาะรอมาตั้งสิบปีกว่าเพิ่นสิอยู่เพราะว่าเราก็บ่ได้คุมบ่ได้หยังเลย เราก็โอ้ดีใจแต่ก็มี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะผู้ใหญ่ป้าลุง เอื้อยน้องทุกท่านที่ว่าเพิ่นคอมเมนต์มาเพิ่นแบบอีกอย่างก็เพิ่นเฮ็ด อันมาส่งความยินดีเนาะส่งความยินดีให้แล้วก็ขอบคุณขอบคุณเด้อผู้ใหญ่ใจดี ที่ว่า <coughs> เพิ่นคอย ช่วยเหลือแล้วก็เพิ่นคอยให้กำลังใจ แล้วก็ คอมเมนต์มาแล้วก็เพิ่นส่ง Messenger มาโอ้ดีใจนำเด้อเพิ่นว่า มีน้องแล้วเราก็ดีใจเนาะก็ขอบคุณขอบคุณให้อ้ายน้อง แม่ป้าน้าอาทุกผู้ทุกคน ที่ว่าบ่ว่าอยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่เหนืออยู่ใต้ก็ขอบคุณขอบคุณทุกทุกท่านเนาะที่ส่งกำลังใจมาให้ที่ส่งความอวยพรแล้วก็ส่งความ แสดงความยินดีนำสาวบัวไลเนาะครอบครัวสาวบัวไลเฮาก็ขอบคุญขอบคุณที่ว่าส่งกำลังใจให้เฮาตลอดเนาะที่ <coughs> บ่ถิ่มบ่ปากันเนาะ <laughs> แต่เฮาก็บางเทื่อก็เฮาผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ <coughs> ขอโทษขออภัยหลายๆที่เฮา <coughs> อันนั้น โอ้ยคอแห้งพี่น้องเอ้ยตื่นขึ้นมาแล้วคอแห้งคอแห้ง พอมีเพิ่นซ่อมรถอยู่นอกโอ้เสียงดังแน่เด้อพี่น้องเด้อ <coughs> เฮาก็ บางบางเทื่อก็พอลูกโคกหาบางเทื่อเฮาก็สิได้ไปบางเทื่อเฮาก็สิบ่ได้ไปเด้อก็บ่ บ่ว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ บางบางอย่างเฮาก็บ่ได้ไป เพราะหมอสั่งห้ามพี่น้องเอ้ย <coughs> ถ้าถ้าถ้าเพิ่นว่าถ้าอยากได้ถ้าอันนั้นก็ดูแลเจ้าของเด้อเพิ่นว่า ระวังลูกออกคลอดก่อนกำหนดได้เพิ่นว่า เดี๋ยวมันสิรักษายากเพิ่นว่า เฮาก็ เพราะว่าเฮามีกรรมพันธุ์อยู่แล้วเพราะว่า <coughs> น้องมีเนี่ยเพิ่น เพิ่นเจ็ดเดือนเนาะ น้องมีเพิ่นเจ็ดเดือนแล้วเฮาก็โอ้เฮาก็บ่อยากบ่อยากให้เป็นแนวนั้นหั้นนะอยากให้ลูกเฮานี่ สมบูรณ์ อยากให้เต็มเดือนคลอดออกมาอยากให้สุขภาพแข็งแรงหั้นนะพี่น้องเฮาก็ดูแลเอาเจ้าของเอง เพื่อความปลอดภัยของเฮาและก็ความปลอดภัยของลูกเฮาเนาะ <coughs> เฮาก็บางเทื่อเฮาก็สิได้ไป นั่นไปนี่ก็บ่ได้ไปแหล้วพี่น้องเอ้ยเฮาก็พู้นแหละ ไปเอ็กเบิ่งใหม่ว่าเป็นแนวใดเนาะ ตอนแรกเฮาก็เอ็กเอ็ก เอ็กครั้งแรกเลยตอนนี้ เฮาก็ตกใจตกใจว่า อิหยัง <laughs> คือว่าลูกกลับหัวห้าเดือนคือลูกกลับหัวแล้วเพิ่นว่า โอ้ตกใจ <laughs> ตกใจเบิดเลยเมื่อวานนี่ก็บ่ได้ไปไสเลยเมื่อวานนี้ <laughs> อยู่แต่ในเรือน <laughs> อยู่แต่ในเรือน มาฮอดนี้ก็สิอำลาพระจากถ้าเป็น อิหยังก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อถ้าผิดพลาดประการใดก็สิอำลาพระจากฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสาวบัวไลนี่เด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแฮงเบิดทุกผู้ทุกคนขอบคุญขอบคุณป้าลุงทุกท่านอ้ายเอื้อน้องทุกผู้ทุกคน เอฟ ซี ที่น่ารักทุกทุกผู้ทุกคนที่ส่งกำลังใจมาให้สาวบัวไลเนาะถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัย <coughs> ขอบคุณทุกคำอวยพรที่ส่งมาให้สาวบัวไลและก็กับครอบครัวสาวบัวไลเนาะ บัดนี้ก็สิเห็นสาวบัวไลถ่ายในครอบในครัวแน่แล้วก็บางเทื่อหลานๆคือน้องแคนน้องแนนน่ะเพิ่นเพิ่นว่างเพิ่นก็สิลงมาเล่นนำหั้นนะมื้อนั้นเพิ่นเพิ่นรู้จักว่าสาวบัวไลเมื่อยเพิ่นก็เลยลงมาเล่น ก็เลยได้กินเผลอหั้นแหละมื้อเลี้ยงเผลอหั้นแหละพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ลงมาเล่นนำถ้าให้เฮาขึ้นไปดูๆก็บ่ได้ขึ้นเพราะว่าหมอสั่งห้ามบ่ให้ขี่รถ บ่ให้ขี่รถ ให้ขี่อยู่แต่ว่าบ่ให้ขี่แบบว่าตลอดหั้นนะพี่น้อง ช่วงนะช่วงท้องท้องใหม่ๆนะ ท้องใหม่ๆนะก็ขี่ขี่รู้อยู่เนาะเพราะว่าเราเที่ยวไปซื้อของซื้อหยังมา ให้ครอบครัวลูกหกหั้นนี่พี่น้อง และ <coughs> สองมา ห้ามเด็ดขาดเลย อันนี้คือห้ามเด็ดขาดเลย บ่ให้เฮ็ดเวียกหนัก ห้ามยกของหนัก เพิ่นว่าเพราะว่าลูกลูกน่ะกลับหัวแล้วเพิ่นว่า เพิ่นก็เลยบ่ให้เฮ็ดเวียกหนัก นั่นแหละ เฮาก็ สามารถกับเพิ่นให้ก็ดูแลสุขภาพเจ้าของ ให้กิน หมากไม้หลายๆเพิ่นว่าโอ้ยหักหมากไม้กับพี่น้องเอ้ย <laughs> ช่วงนี้ก็แพง <laughs> หมากไม้หลายๆนมเพิ่นว่าให้บำรุงเอาเพิ่นว่า เฮ้ยพยายามพี่น้องนะพยายามเอาเพราะว่าความปลอดภัยของลูกเฮา เพราะว่าเราตั้งใจมาตั้งสิบปี แค่บ่กี่เดือนก็เห็นหน้าแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มาหานี่ไปแล้วเด้อพี่น้องอยู่ดีมีแรงทุกคนคลิปหน้าพ้อกันใหม่สบายดี